ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะก็ถือเป็นวันหยุดพักผ่อนสำหรับคนในครอบครัวนะคะ หลายๆคนนะคะยังอยู่ในกรุงเทพไม่ได้ออกไปไหนนะคะ วันนี้อุ๋ยมีของขวัญมาฝากค่ะ จะมาแนะนำร้านอาหารอร่อยอร่อยนะคะ ในกรุงเทพนี่เองนะคะ เรียกได้ว่าใครที่ชื่นชอบอาหารทะเลนะคะ ต้องไปที่นี่เลยค่ะ เพราะเขาจะยกอาหารทะเลสดๆมาให้คุณผู้ชมรับประทานเลยนะคะ นั่นก็คือแหลมเจริญซีฟู้ดค่ะ น่าสนใจขนาดไหนนะคะ เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่แหลมเจริญซีฟู้ดร้านอาหารที่คนรักซีฟู้ดไม่ควรพลาดค่ะ ที่นี่เขามีดียังไงถึงได้ครองใจสาวกอาหารทะเลมายาวนานกว่า 30 ปี ไปฟังกันค่ะ
คอนเซปต์ของร้านอาหารแหลมเจริญซีฟู้ดนะครับ แน่นอนความสดความใหม่ ความสะอาดย่อมเป็นอันดับหนึ่งของการทำร้านอาหารนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการทำอาหารทะเลครับความสดต้องมาก่อนแน่นอนแล้วตามด้วย ความสะอาด นะครับแล้วก็ เราก็เน้นหนึ่งเรื่องการบริการในรูปแบบของ การเป็นครอบครัวเพราะว่าร้านอาหารเราเติบโตมาจาก การทำธุรกิจที่เป็นแบบครอบครัว เพราะฉะนั้นเราก็เน้นให้ลูกค้าที่มารับประทานอาหารที่ร้านเนี่ยได้สัมผัสถึงความอบอุ่นในเรื่องของการบริการแบบครอบครัวครับผมอาหารทะเลส่วนใหญ่ของแหลมเจริญซีฟู้ดเนี่ยแหล่งที่มาก็จะเป็นแถบภาคทะเลฝั่งตะวันออกซะส่วนใหญ่นะครับพวกระยองจันทร์ตราดนี่ครับเป็น แหล่งวัตถุดิบที่เราใช้มาตั้งแต่ สาขาแรกคือที่จังหวัดระยองคือก็30กว่าปีแล้วครับ
เมนูของแหลมเจริญซีฟู้ดมีจุดเด่นอะไรบ้างคะ
เมนูของแหลมเจริญซีฟู้ดเนี่ย เราเน้นที่อาหารทะเล ซะส่วนใหญ่คือเกือบทั้งหมดเลยครับเป็นอาหารทะเลก็คือมีเมนูหลากหลาย ทั้ง กุ้งหอยปูปลามีซีฟู้ดทุกชนิดนะครับผมเกือบจะ200กว่าเมนูได้ครับสำหรับวันนี้มีเมนูแนะนำ ทั้งหมด5เมนูด้วยกันครับผม ก็เริ่มต้นแรกที่เมนูปลากระพงทอดราดน้ำปลาก็คือเป็นเมนูหลักของร้านแหลมเจริญซีฟู้ดถ้า พูดถึง ร้านแหลมเจริญซีฟู้ดก็ต้องนึกถึงปลากระพงทอดราดน้ำปลาหรือถ้านึกถึงปลากระพงทอดราดน้ำปลาก็ต้องนึกถึงแหลมเจริญซีฟู้ดครับความพิเศษของเมนูนี้ก็คือ ความสดของปลาซึ่งแน่นอนที่สุด แล้วก็วิธีการทอดน้ำที่ราดปลาก็เป็นสูตรพิเศษของทางแหลมเจริญซีฟู้ดของเรา บวกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ก็เป็น ทีเด็ดเป็นสูตรพิเศษอีกเหมือนกันครับ ถัดมาก็คือหอยเชลล์อบเนยเราคัดไซส์ของหอย เป็นพิเศษให้มันเหมาะสมกับคุณภาพกับผู้บริโภคที่มาทานที่ร้านเรานะครับ แล้วก็เมนูต่อไปครับเป็นเมนูกุ้งแชบ๊วยอบวุ้นเส้นสูตรแหลมเจริญนะครับหรือก็คือนี่ก็คือเป็นสูตรระยองเป็นสูตรดั้งเดิมของต้นตำรับที่มาจาก จังหวัดระยองก็คือเป็นที่มาของร้านของเราอยู่แล้วด้วย จุดเด่นของเมนูนี้ก็คือด้วยความที่เป็นสูตรดั้งเดิมเนี่ยมันก็จะเป็นรสชาติที่แบบว่า ใส่นมสดแต่จริงๆเมนูเนี่ยมีหมด2สูตรนะครับคือสูตรจีนกับสูตรระยองสูตรจีนก็จะใส่ซีอิ๊วก็คืออาจจะเป็นแบบตามสไตล์คนจีนกินนะฮะอันนี้เป็นสูตรระยองก็จะเป็นแบบของเป็นซีฟู้ดแบบไทยๆครับผมส่วนเมนูต่อไปก็เป็นกุ้งอีกเช่นกันแต่เป็นชื่อเมนูว่า แกงส้มไหลวัวกุ้งแม่น้ำครับ เราคัดไซส์กุ้งแม่น้ำที่ไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้เล็กมาก เป็นไซส์ที่กำลังพอดีคำรสชาติ เป็นสไตล์ไทยๆเป็นแกงส้มสไตล์ไทยๆนะครับกลมกล่อม ครบรสแล้วก็บวกกับความสดของกุ้งก็ทานกับข้าวสวยอุ่นๆก็ อร่อยไปอีกแบบหนึ่งครับ ส่วนเมนูสุดท้ายก็คือเมนูหลนปูไข่เป็นเมนูใหม่ล่าสุดของทางร้านจุดเด่นของ หลนปูไข่เนี่ยก็คือความสดของกะทิที่เราคั้นเองวันต่อวันแล้วก็ความสดของปูสไตล์ของที่แหลมเจริญซีฟู้ดเนี่ยจะเป็นสไตล์รสชาติที่กลมกล่อมครบรสซึ่งโดยรวมแล้วนะครับเมนูทุกเมนูของแหลมเจริญซีฟู้ดเนี่ยก็เหมาะสมกับผู้บริโภคทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะเป็นคนวัยทำงานวัยเรียนผู้ใหญ่หรือว่า เด็กวัยรุ่น รับประทานได้เป็นทั้งครอบครัวครับ
ดูแล้วน่ารับประทานทุกเมนูเลยนะคะ ซึ่งนอกจาก 5 เมนูนี้แล้ว แหลมเจริญซีฟู้ดยังมีเมนูเด็ดๆให้เลือกอิ่มอร่อยได้มากกว่า 200 เมนูเลยนะคะ ซึ่งถ้าใครอยากมาชิมอาหารทะเลสดใหม่เหมือนส่งตรงจากระยองแบบนี้ ไปได้ที่ไหนบ้างคะ
ถ้าท่านผู้ชมอยากมาลิ้มรสความอร่อยของอาหารทะเลสดๆกับแหลมเจริญซีฟู้ดนะครับตอนนี้เรามีทั้งหมด10สาขา มี3สาขาต่างจังหวัดก็คือสาขาแรกเป็นสาขาต้นตำรับ ที่จังหวัดระยองนะครับซึ่งเปิดมาแล้ว30กว่าปี ที่อยู่ต่างจังหวัดเช่นกันก็มีที่เซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นแล้วก็เซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานีนะครับแล้วก็สาขาในกรุงเทพก็จะมีที่แยกเหม่งจ่ายครับแล้วก็ ถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 3.5 แล้วก็ขึ้นห้างแล้วครับก็จะเป็นที่ เซ็นทรัลเวิลด์ สยามพารากอน สีลมคอมเพล็กซ์นะครับแล้วก็ พาราไดซ์พาร์ค แล้วก็ ที่ที่อยู่ณตอนนี้ก็คือที่เซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวนะครับ และอนาคตข้างหน้าใกล้ๆนี้ก็คือเตรียมพบกับสาขาน้องใหม่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ และในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะครับ ท่านผู้ชมสามารถสำรองที่นั่งโดยเฉพาะที่นี่คือที่ เซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวได้ที่เบอร์ 02 103 4004 หรือสามารถ ติดตามความเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็น โปรโมชั่น การร่วมกิจกรรมต่างๆ ข่าวสาร ความรู้ต่างๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราคือ www.laemcharoenseafood.com หรืออาจจะเป็นที่แฟนเพจของเราก็คือแหลมเจริญซีฟู้ดเหมือนกันครับ สุดท้ายนี้ก็ขอเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่าน เข้ามาแวะชิมสัมผัสความอร่อยและความสดของแหลมเจริญซีฟู้ดของเราได้ทุกสาขานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
โอ้โห น่าเสียดายมากเลยนะคะ แต่ละอย่างน่าทานมากๆเลย สงสัย เอ๊ะทำไมเราไม่ได้ไปก็ไม่รู้นะคะ เอาเป็นว่าฝากไว้นะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่อยากรับประทานอาหารทะเลสดๆนะคะ ก็แวะไปได้ค่ะที่แหลมเจริญซีฟู้ดค่ะ